วันนี้มาทำอะไรคะดารินยิ้มหน่อยเจ๊ยิ้ม ดารินดารินยิ้มหน่อย มาทำอะไร เอาไปให้คุณครูเหรอคะไหน mini heart ชี้ ป้าลากมา ลากมา เดี๋ยวจะตามหาคุณครูกันโอเคไหม ป่ะ เอาไปให้ครูเมย์เร็ว เอานี่ดา สวัสดีค่ะ ของครูเมย์สีชมพู เอาให้ครูเมย์ถ่ายรูปกับครูเมย์ก่อนถ่ายรูปกับครูเมย์ก่อน ไปถ่ายรูปกันก่อน ถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูปกันก่อนหนึ่งสองแชะเดี๋ยวให้ครูเหมียวด้วยถอดแมสหนึ่งสองแชะ แชะแชะแชะโอเค เอาอันไหน เอาเดี๋ยว เอาให้คุณครูแล้วสวัสดีค่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสวัสดีค่ะ โอเคนิดายิ้มหนึ่งสองเย้โอเค เนี่ยได้รางวัลใหญ่แล้วค่ะยิ้มนิดาหนึ่งสองนิดายิ้ม โอเค แล้วครูพกาอยู่ไหนเนาะ ไหนเอ่ยเอ้าสวัสดีค่ะนิดาคุณครูเอาสีอะไร เอาสีเขียวดิเหมือนกันเอามอบให้มอบให้คุณครูนิกอยู่ไหนไม่รู้ อ๋อถ่ายรูปกันนะคะ หนึ่ง หนึ่งสองแชะยิ้มหนึ่งสองแชะแชะโอเค ขอให้คุณครู มีถือไว้ถือไว้ไม่ต้องใส่หรอลูกเอาให้คุณครูเสร็จแล้วคราวนี้ถือไว้ถือไว้ เจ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 เราต้องไปล้วงเบอร์ก่อนเราต้องไปล้วงก่อนเดินไปเลย
กระเป๋าผ้าสีน้ำตาลครับ
ไปล้วงเบอร์ก่อนเขาล้วงกันตรงไหน
ใครพบเจอช่วยนำส่งหน้าเวทีเลยนะครับ
นี่หรือเปล่า นู้นมังลูกเขาต่อแถวกันตรงนู้นนะเปล่า
มีนักเรียนนะครับ
ถ่ายรูปกันก่อน นี่มาถ่ายรูปกับ Merry Christmas ก่อนลูกนี่มาถ่ายมายืนตรงนี้ มายืนตรงสวยๆเจเจกับดารินไปยืนจุดสีแดง ไหนไปยืนสิ เจเจกับดารินมายืนตรงนี้ลูกตรงจุดสีแดงลูกตรงจุดสีแดง แล้วหันมา act นะคะ ดารินกับเจ๊กอดกันหนึ่งสอง หนึ่งสองเย่ด้วยหนึ่งสองเย่ ดารินหันหน้าตรงๆหนึ่งสองเย่ โอเคค่ะไปจับค่ะ มาค่ะ เอาตรงไหนเอาตรงไหน ตรงไหน ตรงนี้ก็ได้ลูกนี่อยู่กับคุณครูตรงนี้ เอาตรงไหนก็ได้เอาตรงนี้ด้วยไปเอาตรงนู้นด้วยก็ได้ ค่ะเอาตรงนี้ก็ได้ลูก อ่ะเดี๋ยวเจเจเอากับคุณครูคนนี้แล้วก็ดารินไปเอากับคุณครูตรงโน้นนี่ตรงนี้ได้แล้วลูกตรงนี้ตรงนี้
เอาถุงไปไม่พออีกเหรอ
<laughs> เอาอีกเอาอีก
ไปแลกกับครูหน่อยไม่แลก
เอาตรงนี้ลูกตรงนี้ นิดา นิดา นิดาค่ะนิดาจับ10 อันลูก ล้วงใหม่ได้ไหมคะครู
ใหญ่มากแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะจ๊ะ
รับรางวัลรับ ที่เรา 100 บาท
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณผู้ที่ ร่วม
กระจายกระจายกล่องก็ได้ลูก เอา5 ชิ้นก่อนเนาะลูกเนาะนิดาเอา5 ชิ้นเอ้ยเอา10 ชิ้นเลยก็ได้ นิดาเอาล้วงเอารางวัลใหญ่นะ เอาวางกับครูอ่ะนะ
มีคนมาจับรางวัลด้วยครับ
เอารางวัลใหญ่นะ
ผมแลกรางวัลได้เลยครับ ขอด้วย
เอา19เหรอครับ กี่อันนะครับคุณแม่ เอา5 อันใช่ไหมครับ
เอา5 หรือ 10ลูก อ่ะเอา5ก่อนก็ได้กระจายความเสี่ยง
กุญแจ
เอามาฝากมาม่าไว้
ใส่ กระโปรงปั่นจักรยาน
มาฝากมาม่าไว้ลูก
เพื่อปั่นครับ
แบมือเอาใส่กระเป๋าหนูไว้ไหม
กระเป๋าไว้
เอาใส่เป๋าหนูไว้เอาใส่เป๋าหนูไว้ ดารินดารินล้วงด้วยดารินเอา5 อันอ่ะ5 ใบลูก
กี่อัน5 อันนะครับ
เอารางวัลใหญ่นะ ขอบคุณค่ะ ได้กี่อันแล้วลูก ได้5 อันเอาใส่กระเป๋าก่อนเอาใส่กระเป๋าดารินก่อนใส่เป๋าใส่เป๋า ใส่เป๋าตรงนี้ลูกใส่เป๋าใส่เป๋า ได้5 อันไหม หนึ่งไหนมาม่าถือ โอเคได้5 อันรูดซิปรูดซิปรูดซิป รูดซิปไปก่อน รูดซิปไปก่อนรูดซิปไปก่อนรูดซิปยัง รูดซิปยังโอเคเดี๋ยวมาเอาอีก5 อันทางนี้มาเอาทางนี้ เด็กๆมาทางนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะถ่ายรูปกับซันตาคลอสหน่อยเร็วถ่ายรูปกับซันตาคลอสหน่อยเร็ว หันหน้าทางนี้ลูกหนึ่งสอง สองโอเคค่ะ
ถ่ายบ้างถ่ายบ้าง
เอากล้องนู้นบ้างกล้องนู้นบ้าง
น้องกีกี้ป.3/4 นะครับ
ยิ้มค่ะ
ขอให้มาหาผู้ปกครองที่หน้าเวทีนะครับกีกี้ป.3/4
โอเค
นะครับ
<laughs> ไปเอารางวัลใหญ่กันเลยลูกมา เอาทางนี้มั่งทางนี้มั่ง เอาตรงนี้มั่งเอาตรงนี้มั่ง เอาคนละ5 อันนะ
น้องกีกี้
คนละ5 อันให้คุณครูไว้เลย มีรางวัลใหญ่ไหมถามคุณครูสิ
มีครับฝั่งนี้เยอะมากเลย
<laughs> โอ้โห
ขอให้ได้รางวัลใหญ่
เอารางวัลใหญ่เลยนะ
ผู้ปกครองท่านใดเห็นเด็กใดยังไม่ได้จับฉลากครับเชิญ
โอเคเจเจค่ะได้5 อันแล้วเอาใส่กระเป๋าหนูไว้ เดี๋ยวใส่กระเป๋าหนู ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะลูกนะ โอเคดารินบ้างรูดซิปรูดซิปรูดซิปเจดารินบ้างลูกดารินบ้างลูก
นะคะ
นับนะคะเอา5 อันนะลูกนะ1 2สกาย
อีกหนึ่งอัน
อีก1 อันลูก โอเค เก่งมากลูกใส่เป๋าใส่เป๋าเป๋า ใส่เป๋าเป๋าก่อนนะลูกนะถอยออกมาให้คนอื่นทำบ้างลูก โอเค รูดซิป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  เดี๋ยวเรามาแกะกันนะโอเคไหม เอาแกะตรงไหนจะแกะตรงไหน เอ้าคุณครูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ใครพบเห็นกระเป๋าสีขาวหน้าเวทีนะครับหรือ
เราแกะกันตรงนี้ก็ได้เนี่ยเรานั่งแกะกันตรงนี้
ใครนะครับ
ก่อน
กระเป๋า
ยิ้มก่อน1 2รักกันสิ กอดกันก่อน
เวลายัง
โอเคโอเค
มา
กอดคอกันก่อน เห็นแล้วกอดคอกันชี้1 2 3เจ๊ยิ้มมองกล้องมองกล้องมองตรงนี้หอมน้องหน่อยหอมน้องหน่อยหอมกันหน่อย เจ๊หอมน้องบ้างเจ๊หอมน้องบ้าง
สีฟ้านะครับ
โอเค แล้วเราแกะกันละ ลูกซิปออกมาแล้วก็กางกระเป๋าไว้กางขาไว้ แกะออกมานะคะ วางไว้วางไว้ วางไว้ตรงนี้ก่อน ดาริน no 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 วางไว้ขา ไหน
โอ้โหป.2ครับมาอีกแล้วป.2รางวัลพิเศษ
อัจจบุวาย
นะครับไปทานข้าวด้วยนะลูก
เลขอะไรคะ
ประถมนะครับ
โอเค ให้เจ๊ช่วยไหม
ส่วนพี่ๆมัธยมนะเวลายังน้อยนะครับ
ให้เจ๊ช่วยก็ได้
คุณครูกรุณามาจับให้เด็กๆใช่ไหมครับ
ยิ้มหน่อย ยิ้มแล้วโชว์แผ่นรางวัลหน่อย
ใช่แล้วมาก็
อะไรบ้างไม่รู้ได้อะไรบ้างไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะคะ กินน้ำไหม
ให้เรานะนะ ทิ้งลงไป
น่ารักจังเลย เฮ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยัง มีรางวัลใหญ่บ้างไหมลูกฮะ รางวัลใหญ่มันต้องเป็นเลขตองหรือเปล่า
กับ หนึ่งอีกแล้ว
หมดยัง
แล้วก็
โบเบแล้วมาไม่ได้เอาตังค์มาแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเรามาไปเอารางวัลกันนะคะ
เกมสไปเดอร์แมนสีชมพูช่วยนำ
ดารินกลางถุงไว้ลูก
เอาวันนี้หรืออันนี้ลูก
ให้หนูเลือก
มีคอมพิวเตอร์
ใส่ถุงไว้
ของทางโรงเรียนนะครับ
14ค่ะ
ที่ ด้านหน้าแทมโพลีนนะครับพยายามหาแล้วด้านหน้าเวที
19ค่ะ
แก้วเอาเหมือนเดิมไหมหรือว่า
เอาสลับสีกันดีกว่าเนาะ20อะไรคะครูลองดู21โอเค นู่นน่ะนู่นน่ะถ่ายรูปกับคุณครูหน่อยหนึ่งสอง โอเคสวัสดีค่ะ
เที่ยวไหนกัน
โอ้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  หนึ่งสองยิ้ม หนึ่งสองยิ้มโอเค ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปแกะ กันที่บ้านนะคะบ๊ายบาย หลังจากไปจับฉลากใช่ไหมคะ
เป็นแม่เราเป็นลูกเป็นมาพี่
เด็กๆก็มาเติมพลัง
รักพี่เหรอรักแม่มากกว่า ไอ้ก็รักไอ้ก็เป็นพี่
อันนี้เติมพลังใช่ไหมคะพอเติมเสร็จเราจะได้กินอะไรคะ
ต้องกู
ค่ะรีบกินเสร็จนะ
ถ้าแม่หนูขอเพิ่มนะ
ได้ค่ะถ้าไม่อิ่มขอเพิ่มได้ค่ะวันนี้อร่อยไหมคะ งั้นพวกเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวเราจะได้กินตามต่อด้วยบิงซูแล้วเราก็จะกลับไปแกะอะไรคะ แกะรางวัลใช่ไหมคะ โอเค มาแล้วค่ะอันนี้กินไม่ได้เอาออกเลยนะคะ
หนูจะกินขี้เมง
แบ่งช้อนกันค่ะ ไม่ใช่แล้วค่ะโอเคค่ะ
นะ หนูจะกินขี้เมงหนูจะกินจาน
เอาเลยค่ะ
ที่นาบู นะกินไหม กินบิ๊กครีม ถ้ากินบิ๊กครีม แต่มาบิ๊กครีมกล้วยให้หนูหน่อยได้ไหม
อะไรนะคะ งั้นบอกพี่ว่าขอตัวไปอะไรคะ
ด้วยให้หนูหน่อย
ไม่เป็นไรลูกเอาวางไว้ เอาวางไว้ เอาวางไว้
กินไฟกินกล้วย
แท้แด unbox แล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่เราได้นะคะ เจเจค่ะ เรามีอะไรบ้างคะ เราได้อมยิ้มนะคะ ได้ขนมนะคะ ได้มาม่า ได้เมนทอส
อันนี้อะไรคะ
นี่คือของมูลค่า 400 บาทนะคะ
อันนี้คืออะไรคืออะไรคะเป็นทักเหรอ
ค่ะ
ดู
ค่ะ เมนทอสค่ะ โอเคค่ะ
ดูนะพี่
ค่ะ ดูนะพี่ๆ
ก็ขอลองแกะ
ได้ อ่ะ bye bye พี่ๆก่อนสำหรับวันนี้
แกะจริงเลยนะ
ใช่ เราต้องขอตัวไป
แกะจริงเลยได้ไหม
รีวิวของเราก่อนเลยนะคะ
แกะจริงเลยได้ไหมหนูอยากดูได้ไหม
ได้ค่ะ
แกะจริงเลยจริงอ่ะ
จ้ะ